สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สรุปประเด็นการประชุมสรส.ประจำวันนี้ วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2557 ศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.มีเรื่องชี้แจงต่อพี่น้องประชาชน เกี่ยวกับผลการประชุมของสรส.ดังต่อไปนี้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติรายงานความคืบหน้าของการดำเนินคดี กรณีแกนนำกปปส.ที่กระทำผิดกฎหมายด้วยการขัดขวางการเลือกตั้งในวันที่ 26 มกราคม และ 2 กุมภาพันธ์ ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด โดยสรส.ได้เร่งรัดให้ดำเนินการ ออกหมายจับ ซึ่งเริ่มได้รับหมายจับจากศาลอาญาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว และวันนี้ได้มีการดำเนินการต่อเนื่องต่อไป ซึ่งในปัจจุบันได้มีการร้องทุกข์แล้วจำนวน 34 คดี แยกเป็นการขัดขวางการเลือกตั้ง 19 คดี และคดีเกี่ยวข้องกับการที่เจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง 15 คดี วันนี้สถานที่ราชการจำนวนหนึ่งได้เริ่มให้บริการประชาชนแล้ว ตามนโยบายของสรส.ร่วมกับส่วนราชการต่างๆ โดยข้าราชการของหน่วยงานนั้นๆ ร่วมกับตำรวจและทหารได้จัดเจ้าหน้าที่ผสม เพื่อดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยแล้ว และจะทยอยเปิดต่อๆไป สรส.มีมติต้องดำเนินการเปิดสะพานพระราม 8 ให้กลับมาใช้ตามปกติ โดยได้จัดชุดเจรจาเข้าดำเนินการในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ก่อน มีตัวแทนภาคประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ผู้แทนตำรวจและทหาร รวมทั้งสื่อมวลชน โดยมีพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์ผู้บัญชาการประจำสำนักงานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบการเจรจา สรส.จะได้มีหนังสือแจ้งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เพื่อส่งข้อมูลการกระทำความผิดของแกนนำกปปส.ที่ร่วมกันกระทำการขัดขวางการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง สรส.จะทำหนังสือถึงสถานทูตต่างๆ และ UN เพื่อแจ้งข้อมูลการกระทำผิดของแกนนำกปปส.ในทุกๆมิติที่มีการดำเนินคดี และที่สรส.จะดำเนินการต่อไป เพื่อแก้ไขปัญหาให้บ้านเมืองกลับมาสงบเรียบร้อยดังเดิม โดยจะยึดถือการบังคับใช้กฎหมายเป็นหลัก และจะไม่มีการใช้กำลังเข้าสลายการชุมนุมของผู้ชุมนุมเป็นอันขาด และสุดท้ายนี้เนื่องจากนายสาธิตเซกัลซึ่งเป็นบุคคลต่างด้าวได้ร่วมกระทำความผิดในข้อหาต่างๆโดยเป็นแกนนำหลักของกปปส.ด้วยและถูกแจ้งข้อหาโดย DSI แล้วสรส.จึงแจ้งให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการเพื่อสั่งเนรเทศตามกฎหมายในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเร็วจึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกันค่ะ
Ladies and gentlemen, I would like to bring to your attention some updates from the Center for Maintaining Peace and Order, or the CMPO. The Royal Thai Police are in the process of taking legal actions against those who violate the election law both during the advanced and general election. By far, 34 cases were filed with the police, 19 of which concern the obstruction of the election, while 15 of which concern the election officials who failed to perform their duties on the election day. And further legal actions will be carried out in due course. And following the CMPO initiative to restore the functioning of the government agencies affected by the blockade by the protesters, the government agencies at three locations have now resumed their functioning, including the government complex, Kasetsart University compound, and Ministry of Labor. And the CMPO has assigned Police Lieutenant General Sopon Pisuttiwong to lead the team of negotiators to negotiate with the protesters to reopen Rama 8 Bridge. The negotiation is scheduled on Thursday, the 6th of February. In addition, the CMPO will issue letters to several agencies, including the Office of Human Rights Commission, the United Nations, and all embassies in the country. And the purpose of the letter is to inform the PDRC actions that are against the law, as well as to maintain a standpoint of the CMPO in complying with international practices and rules of law. And the final point I would like to raise here is that the Department of Special Investigation has filed charges against Mr. Sathit Sego, an alien protest leader, and the Immigration Bureau is in the process of deportation. Thank you. สวัสดีครับ.